อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดนะครับก็คือเรื่องของการโกงกราฟนะครับทำไมกราฟในโบรกเกอร์กับกราฟใน Trading View ไม่เหมือนกัน ผมได้เทรด Forex มามากกว่า 8 ปีนะครับแล้วก็หนึ่งในโบรกเกอร์ที่ผมใช้เป็นประจำเลย แล้วก็ใช้บ่อยมากๆนะครับก็คือ Eightcap นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ Eightcap นะครับอันดับแรกเลยนะครับผมอยากพูดถึงความตรงไปตรงมาของโบรกเกอร์นะครับเราอาจจะเห็นหลายๆโบรกเกอร์นะครับให้เครดิตหรือว่าโบนัสครับ100%นะครับซึ่งโบนัสนั้นนะฮะไม่สามารถที่จะทนลากของพอร์ตได้ สมมตินะครับว่าเราฝากเงินนะครับ100 เหรียญนะครับแล้วก็ได้เครดิตเนี่ย100 เหรียญนะครับและถ้า equity เนี่ยมันต่ำกว่า 100 เหรียญนะครับพอร์ตก็จะ margin call นะครับเครดิตที่เป็นโบรกเกอร์ที่เป็นโบรกตรงไปตรงมาเนี่ยจะสามารถลากได้นะครับอย่างที่2นะครับเรื่องของการปรับเลเวลเลทที่ไม่เป็นธรรมนะครับหลายครั้งนะฮะที่โบรกเกอร์ปรับลดเลเวลเลทของเราโดยที่ไม่ได้บอกเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนข่าวนะครับช่วงหลังข่าว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับหลากหลายโบรกเกอร์เนี่ยถึงสู้ Eightcap ไม่ได้ เพราะว่า Eightcap นะครับเอาง่ายว่าคุณ fix มาตั้งแต่ต้นนะครับ Eightcap ก็จะคงเลเวลเลทอย่างนั้นไปตลอดแม้ว่าจะมีข่าวที่รุนแรงมากแค่ไหนนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดนะครับก็คือเรื่องของการโกงกราฟนะครับหลายคนจะมาถามผมว่าเฮ้ยทำไมกราฟในโบรกเกอร์กับกราฟใน Trading View ไม่เหมือนกัน ถ้ามันต่างกันแค่100 200 จุดอันนั้นยังพอรับไหวนะครับแต่บางโบรกเกอร์เนี่ยห่างนะฮะเขาเรียกว่าถ่าง spread มากถึง 1,000จนถึง 2,000 จุดนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าโกงกราฟแน่ๆนะครับแต่ว่ามั่นใจกับ Eightcap ได้เพราะ Eightcap เนี่ยเป็น non dealing desk นะครับเขาจะไม่สามารถที่จะยุ่งกับออเดอร์ของลูกค้าได้เลย หรือว่ายุ่งกับกราฟได้เลยนะครับเพราะว่าทุกๆราคาหรือว่าทุกๆออเดอร์ที่เรากดใน Eightcap เนี่ยจะส่งตลาดทันที 100%นะครับให้เรามั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่เจอกราฟผีหลอกใน Eightcap แน่นอนนะครับเอาจริงๆนะฮะถ้าคุณจะตัดสินใจเทรดจริง ๆ เลยนะครับเราควรเลือกโบรกเกอร์ที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นใบ license อะไรต่างๆนะครับที่จะต้องมีรองรับมากมายนะครับแล้วก็การเปิดมายาวนาน แล้วก็การที่ไม่มีประวัติเสื่อมเสียอะไรต่างๆ ต่อโบรกเกอร์นะครับซึ่ง Eightcap เนี่ยทำมาได้ดีตลอดระยะเวลาที่เขาเปิดโบรกเกอร์มานะครับมากกว่า 10 ปีแล้วนะครับอีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆ คือเรื่องของการฝากถอนของ Eightcap นะครับค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับเทียบชั้นได้กับโบรกเกอร์ชั้นนำที่เราเทรดกัน หรือว่าเราทุกคนรู้จักกันได้เลยนะครับแล้วก็ spread ของทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะพรีเมียมมากๆนะฮะอยู่ที่ประมาณ 12 จุดเท่านั้น พอ Eightcap เนี่ยไม่ได้ปรับลดเลเวลเลทนะครับแล้วก็การเทรดทองคำเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ spread ต่ำนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำกำไรได้อย่างดี แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเทรดได้อย่างราบรื่นนะครับด้วยคำสั่งของ Eightcap เนี่ยนะครับส่งไปทางเซิร์ฟเวอร์โดยตรงนะครับแล้วก็รวดเร็วมากเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะครับ
มี support ที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ภาษาลาวติดต่อง่าย เราสามารถที่จะโทรสายตรงได้เลยนะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ Eightcap สามารถเทรดที่ Trading View ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้รวดเร็วทันใจมากๆนะครับ Eightcap Support Trading View แล้วก็เป็นโบรกเกอร์แรก ๆ ที่ Support Trading View ด้วยนะครับ หลายคนก็จะรู้ว่าจริงๆ แล้วการเทรดสำหรับเราแล้วเนี่ย เราควรจะต้องเลือกโบรกเกอร์ที่ได้รับมาตรฐาน เพราะว่าเงินของเราเนี่ยฝากอยู่ที่โบรกเกอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราฝากในโบรกเกอร์ที่ไม่ดีเนี่ย ต่อให้เราเทรดดีแค่ไหน ถ้าโบรกเกอร์นั้นนะครับโกงนะฮะ เปิดมาเพื่อจะโกงเราไม่ว่าจะโกงกราฟ โกง Equity หรือว่าโกงอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะได้กำไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกโบรกเกอร์ที่ดีนะครับควรจะต้องตัดสินใจเลือกอย่างพิถีพิถันนะครับ ส่วนใครที่กำลังเริ่มเทรด การเทรด Forex มีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วศึกษาให้มากพอก่อนที่จะเริ่มที่จะเทรดนะครับ จริงๆแล้ว Eightcap มีบัญชี demo ลองไปเปิดเทรด demo ก่อนก็ได้นะครับ